วาบเลยทีเดียวครับ เพราะนี่ครับคือพลังแสงโปรเจคเตอร์ในร่างหลอด แอล อี ดี นี่ต้องตัวนี้เลยนะครับผมมินิ H โฟร์ ครับผมจาก Aozoom ที่ออกแบบมาเพื่อรถขั้ว H โฟร์ โดยเฉพาะเลยนะครับ อาทิเช่น Jazz จี อี จี เค หรือว่า Honda City Toyota Hilux Vigo Mitsubishi Xpander Nissan March Mazda สอง Skyactiv รวมไปถึง Suzuki Swift ครับ และรุ่นอื่นๆนะครับที่เป็นขั้ว H โฟร์ และสามารถเอา สอง หลอดนี้เข้าไปได้ ส่วนแสงของตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าสว่างเหนือขั้นมากๆ เห็นตัวเล็กๆแบบนี้นะครับผมแต่บอกว่าไม่ธรรมดานะ mini projector H โฟร์ ดีที่สุดแล้วจริงๆ บอกเลยครับติดตั้งไม่นานเพียงแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นใช้เวลาไม่นานครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสำหรับเจ้าตัวจี๊ดตัวนี้นะครับจัดไปได้เลยครับกับราคา ห้าพันเก้าร้อย บาท พร้อมติดตั้งและก็รับประกัน สาม ปีเต็มเช่นเดิม สอบถามเพิ่มเติมได้เลย รวมไปถึงเรามีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศให้กับคุณอย่างแน่นอนครับ